สวัสดีครับ FC ไรอัลกาจบัณฑิตทุกท่านนะครับ วันนี้แล้วนะครับ คอนเสิร์ตเดอะไลอันนะครับคอนเสิร์ตเดอะไลอัน ของลูกแม่ๆทั้งหลายนะครับ วันนี้แล้วอย่าลืมนะครับกฎกติกาการดู กฎกติกาการดูคอนเสิร์ตเดอะไลอันนะครับ จำได้เปล่าครับ กฎกติกา ผมไปดูคลิปของพี่เขาผมหัวเราะกากเลยนะครับกฎกติกานะครับการเข้าชมคอนเสิร์ตน้อง ไรอันนะครับ หนึ่งห้ามเจ็บ ห้ามป่วยห้ามไข้ <laughs> คิดได้ยังไงนะครับการดูห้ามเจ็บห้ามป่วยห้ามไข้นะครับ ทานข้าวปลาอาหารเข้าห้องน้ำเรียบร้อยนะครับแล้วก็เข้าไปดูได้นะครับนี่คือกฎกติกาการเข้าดูคอนเสิร์ตเดอะไลอันนะครับ จำไว้จำไว้นะครับทุกท่าน อย่าจำให้ดีนะครับ ทานข้าวให้เรียบร้อย นะครับ แล้วก็กินอยู่กินยาแล้วก็เข้าห้องน้ำห้องท่า นะครับเข้าห้องน้ำห้องท่าให้เรียบร้อย นะครับอย่าลืมตั๋วอย่าลืมบัตรอะไรเช็คกันให้เรียบร้อย นะครับ ไปก็ไปทักทายกันด้วยนะครับแม่ๆไปทักทายกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมไปวันที่13นะครับผมไปพรุ่งนี้ นะครับวันนี้ก็รอดูของ คลิปของพี่ๆนะครับที่ทำกันมานะครับรอดูนะครับวันนี้ แล้วไม่รู้ว่าทางเพจยุ้งข้าวเขาจะ จัดเต็มเอามาให้ดูตอนไหนนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ พ่อแม่ๆทั้งหลายกฎกติกา ว่ากันไป ตามเรื่องตามราวเลยนะครับ <laughs> โอ้ ห้ามเจ็บป่วยไข้ได้ป่วยนะครับการดูคอนเสิร์ตนี่โอ้โหประทับใจมากเลยคำนี้นะครับ แล้วก็เช็คให้มันเรียบร้อยเข้าห้องน้ำห้องท่ากินข้าวกินปลาให้เรียบร้อย นะครับน้ำท่าอะไรก็ดูกันไปเราก็ผมไม่เคยไปดูว่า มันจะเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวก็รอดูนะครับ เพลงใหม่ๆนะครับของน้องและเพลงเก่าๆมันเป็นลูกทุ่งน้องเขาก็ย้ำว่ามันเป็นลูกทุ่งเดี๋ยวก็เอาเพลงลูกทุ่งมาร้องมาอะไร นะครับพ่อแม่แม่จะได้ลำหรือเปล่าไม่รู้จะได้ขยับแค่ขยับขาหน้าเวทีเขาหรือเปล่าไม่รู้นะครับอันนี้เรายังไม่รู้แน่ว่า พ่อพ่อแม่แม่นี่เขาฟิตกันเต็มที่เลยเห็นลูกชายไรอันเขาฟิตเข้าฟิตเนสดิโอ้ยแม่แม่เขาก็ฟิตกันนะร่างกายนะเขาเตรียมไปขยับแข้งขยับขาหน้าเวทีไม่รู้ว่าจะได้เข้าไปขยับแข้งขยับขาหรือเปล่านะครับหน้าเวทีเขาจะให้ไปรำหรือเปล่าไม่รู้หน้าเวทีเดี๋ยวก็เคยดูนะครับแม่แม่ นะครับโอ้อุตส่าห์ฟิตร่างกายกันมาหลายหลายท่านนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณเดี๋ยวผมรอดูก่อนนะครับว่า วันแรกมันเป็นยังไงนะครับพอมันจะไปขยับแข้งขยับขากันได้หรือเปล่า <laughs> ขยับแข้งขยับขากันได้หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอดูก่อนนะครับ มันไม่แน่บางทีเขาก็จะให้มั่งนะครับ <laughs> แต่ทักทายมีอยู่แล้วหน้าเวที นะครับการไปคล้องพวงมาลัยไปให้รางวัลนะครับพูดคุยหยอกล้อกันมันมีอยู่แล้วนะครับแม่แม่เตรียมคำพูดเป็นแซวลูกให้ดี <laughs> เดี๋ยวผมนี่เขาบอก ให้ผมเขียนชื่อที่อยู่นะเบอร์โทรศัพท์นะ ว่าถ้าหายไป หลงไปทางไหนนะ ให้บอกกับเขาว่าให้โทรไปหาลูกไรอัน <laughs> หลานไรอัน <coughs> ไปเลย เดี๋ยวผมบอกว่า ถ้า ผมไปไม่ถูกหรอกเนี่ยผมหลงมาเนี่ยโทรไปหาหลานไรอันดิ <laughs> แม่แม่เขียนไปเลยนะครับ ถ้าไปไม่ถูกนะหลงช่องหลงอะไรนะเข้า ทางไม่ถูกอ่ะบอกให้เขาโทรไปหาลูกไรอัน <laughs> โอ้ย เราหยอกหยอกกันนะเราจะไปคิดเป็นจริงเป็นจังการที่เราติดตามน้องไรอันเนี่ยเราติดตามเพราะความสุขความสนุกสนานและความน่ารักของน้องเขานะครับไม่ใช่ว่าเฉพาะน้องก็น่ารักนะแม่แม่นะ FC ทุกท่านก็น่ารักมากเลยนะครับเป็นกันเอง เป็นกันเองนะครับเราจะไม่ พูดร้ายใส่กันนะครับเราจะคุยกันเรื่องดีๆ ก็มีอีกแล้วคนเดิม ตอนนี้เรายังไม่อยากจะพูดไม่อยากจะว่ามากมายนะครับ ที่ แม่อังเขาออกมาโพสต์อีกแล้วนะครับคนเดิม เขาบอกว่าคนเดิมเราก็พยายามจะนิ่งๆถ้าเขาใช้คำสุภาพเราก็พยายามจะเฉยๆไว้ก่อนนะครับ คนเรามันมี อิจฉาตาร้อนนะครับ หรือว่ายังไงอ่ะ เห็นมาเยอะแล้วนะครับ ผมดู YouTube มานี่ก็ บางช่องบางไรเขาก็เคยพูดเคยอะไรว่ามีคนมาแซะมาเสียมมาอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ นี่มันเป็นอะไรที่ว่า เรามันเป็นโลกเสรีมันเปิดกันนี้ว่าการที่เราจะคอมเมนต์อะไรนะครับเราก็ต้องดูความเหมาะสม ดูความเหมาะสม ให้คนอื่นเขาดูว่าเขาจะรู้ว่านี่คนนี้คนนี้นะเขาใช้วาจาแบบนี้นะถ้าใช้วาจาไม่ดีคนอื่นเขาก็ จะมองเราในด้านไม่ดีนะครับ แต่ FC น้องไรอัลน่ารักทุกคนขอบอกนะครับไม่ไป ยุ่งกับใครใครเขาจะมีเรื่องมีราวมีข่าวยังไงก็ปล่อยของเขาไปเราก็ตั้งหน้าตั้งตาติดตามน้องของเราความน่ารักเราดูความน่ารักความสนุกสนานของน้องเรานะครับของลูกหลานเรานะครับนั่นมันมีความสุขเราไม่ต้องไปวอกแวกเลยยังลุงอ่ะ ก็ดิวเลยตั้งธง ดิวเลยนะครับดูแต่น้องไรอัลนะครับช่วงนี้ตั้งแต่ติดตามมานะครับ ไม่ไปวอกแวกใครจะยังไงใครจะมีข่าววิพากษ์วิจารณ์กันยังไงเราก็ปล่อยนะครับเราไม่ไปยุ่งเรามุ่งแต่ความน่ารักของลูกหลานเรานะครับความดีของลูกหลานความน่ารักของแม่แม่ FC แล้วดูเราเห็นแล้วเรามีความสุขเราก็หัวเราะเราก็ซิกกันไปด้วยนะครับเราคุยกัน คุยเรื่องเดียวกันคุยสิ่งเดียวกันมันมีความสุขนะครับมันมีความสุข เราไม่ขัดแย้งกันนะครับใครจะมา กระแสะมาพูดมาอย่างงู้นอย่างนี้เราก็อดทนได้เราก็อดทนนะครับถ้ามันไม่แรงเกินไปนะครับ นี่ก็ขอฝากนะครับทุกท่านที่ติดตามน้องไรอัลก็จะรู้เลยนะครับแม่แม่ FC ทุกคนน่ารักหมดทุกคนนะครับให้ความร่วมมือทุกคนนะครับให้ความร่วมมือทุกคน ก็วันนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมนะครับคอนเสิร์ตเดอะไรอัลน่ะกฎกติกาน่ะจำไว้ให้ดีนะครับ ถ้าใครได้บัตรได้ตั๋วแล้วพรุ่งนี้อีกนะครับพรุ่งนี้อีกคนที่จะไปดูพรุ่งนี้นะครับกฎกติกาจำให้แม่นนะครับห้ามเจ็บป่วยไข้ห้าม อะไรนะป่วยไอเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ ทานข้าวทานปลา <coughs> เข้าห้องน้ำห้องท่าก่อนที่ว่าจะไป เข้าไปดูนะครับ <coughs> ทำให้มันเรียบร้อยนะครับน้ำท่าเราก็เตรียมกันไป นะครับ ก็ วันนี้เดี๋ยวเราก็คงได้ดูความสนุกสนานนะครับแม่ๆนะครับโอเคครับสวัสดีครับ